จีนกับรัสเซียได้มีการส่งเครื่องบินไปลาดตระเวนร่วมกันนะครับเหนือทะเลญี่ปุ่นและทะเลจีนตะวันออกปัญหาที่ตามมาครับทางเกาหลีใต้ระบุว่าทั้งจีนและรัสเซียได้มีการส่งเครื่องบินเข้ามาล้ำน่านฟ้าคาบสมุทรเกาหลีและมีการตอบโต้อย่างไรไปดูภาพพร้อมกันนะครับ กระทรวงกลาโหมรัสเซียได้เปิดเผยภาพเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์และเครื่องบินขับไล่ติดขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียและจีนได้ปฏิบัติการลาดตระเวนร่วมกันในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก บนน่านฟ้าเหนือทะเลญี่ปุ่นและทะเลจีนตะวันออกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ โดยคลิปของรัสเซียเริ่มด้วยภาพเครื่องบินทิ้งระเบิดตูโปเลฟของรัสเซียกำลังทะยานขึ้นจากสนามบินตามมาด้วยเครื่องบินขับไล่ซูคอยซู สามสิบห้า เอส ของรัสเซีย จากนั้นก็เป็นภาพเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของจีน ซี อาร์ เอช หก กำลังบินอยู่บนท้องฟ้ารวมทั้งเครื่องบินขับไล่ซูคอยซู สามสิบ เอส ของรัสเซียด้วยครับ ปฏิบัติการลาดตระเวนทางอากาศร่วมกันของจีนกับรัสเซียเมื่อวานนี้นับเป็นครั้งที่หกตั้งแต่สองประเทศได้เริ่มการลาดตระเวนทางอากาศร่วมกันเมื่อต้นปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาและเป็นผลมาจากการขยายความสัมพันธ์ทวิภาคีมาอย่างยาวนานระหว่างจีนกับรัสเซียครับเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากสหรัฐและกลุ่มพันธมิตรทางทหารอื่นๆขณะเดียวกันรอยเตอร์ก็รายงานว่ากองทัพเกาหลีใต้ได้ส่งเครื่องบินขับไล่หลายลำขึ้นไปบนฟ้า โดยเกาหลีใต้ระบุว่ามีเครื่องบินรบของจีนกับรัสเซียรวมแปดลำได้บินล้ำเข้าสู่น่านฟ้าทางใต้และตะวันออกของคาบสมุทรเกาหลีนะครับ
เราพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชม